สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้าน แต่งงาน ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ นับเริ่มบันทึกหนึ่ง สอง สามนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันอังคารที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมสามค่ำเดือนสอง ปีฉลู ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ <coughs> ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับ งั้นวันนี้นะ เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสามค่ำ ถ้าคุณฝันในวันนี้เชื่อบ่ได้กา เออ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรในเรื่องของความฝันนะ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร วันนี้มีทุกข์มาก ไม่ควรใส่ชุดใหม่นะครับ เออให้ใส่ชุดเก่าไปก่อน สระหัวใหม่ในวันอังคารจะชนะศัตรูนะครับ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคารก็ พลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะครับเออ ถ้าท่านใดสนใจนะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะติดต่อมาจองคิวดูดวงได้นะครับหรือถ้าท่านจะเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ในทุกวัน นะก็น้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลิน นะครับคุณก็โทรไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดการสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ในทุกๆวันเลย นะเออ โอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะ จะมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลยนะครับอย่างรวดเร็ว นะเออคงไม่ได้ลืมอะไรนะ <laughs> จะบอกเออเราคงไม่ลืมนะ แก่นะหลงหลงลืมลืมนะ เออ อันนี้เดี๋ยว มาถึง ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะตั้งจิตอธิษฐานขอพร นะคุณจะประสบผลความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังไว้ นะครับในดวงชะตานะ เดี๋ยวจะสั่นกระดิ่งนะครับ เป็นเออเพราะคุณสมหวังแล้วที่คุณคิดสิ่งใดก็สมหวังในทุกประการ นะครับวันนี้ ซี เอ็ม ซี ได้ใบที่เจ็ดสิบแปด นะถือว่าโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรค นะครับเกิดความสับสนนู่นนี่นั่น นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรอบคอบไว้ดีที่สุด นะครับแล้วก็ดวงในเรื่องของการคาดหวังสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวังนะครับจะต้องอดทนรอคอยก่อน ในเรื่องของความรักเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นทำให้ความรักของท่านไม่ราบรื่นนะ ในด้านของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะครับเอ่ออาจจะมีอุปสรรคทำให้ท่านขาดทุนเสียหายได้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ดวงชะตาด้าน การสมัครงานนะครับคุณต้องรอคอยต่อไปนะในเรื่องของการงานของคุณนะครับ ต่อมาคะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่าไม่ดีนะ เอออาจจะสอบไม่ผ่านคุณต้องใช้ความพยายามให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาดวงด้านสุขภาพ ดวงชะตาคุณเนี่ยนะ ต้องจะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่งั้นสุขภาพร่างกายคุณเนี่ยอาจจะ เป็นเป็นหายหายนะครับต้องรักษาให้ดี ให้ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับบริเวณศีรษะ นะครับเยื่อบุ้มเยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบนะแล้วก็โรคปอด เอ่อต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเห็นเขาบอกว่าอะไรนะ โอมิคอนเนี่ย เอ่อโอมิคอนไมคอน <laughs> ไม่อะไรนะลงปอดน้อยแล้ว เห็นเขาบอกอะนะเออสงสัยมันก็คงอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ เอ่อทาง หลอดลมใช่ไหมอยู่แถวๆหลอดลมหรือเปล่า นะทางเดินหายใจอะประมาณเนี้ยนะ เออของอาจารย์ก็เป็นมานานแล้วนะแต่ถ้ากินกินสมุนไพรเนี่ย ก็มาสักสามสี่ปีก็ดีขึ้น <laughs> ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่กินนะเดี๋ยวอาการมันอาจจะหนักกว่านี้นะเอออันนี้ก็ดีขึ้นนะนะแต่ก็ติดอยู่อย่างเดียว ต้อง ลดน้ำแข็งอะนะ ทำไงได้คนมันติดน้ำแข็งนะวันไหนถ้าไม่กินเนี่ย <laughs> มัน แหมน้ำใจไม่ได้จริงเลย นะเออหมอหัวโตก็บอกว่าให้หยุดกินน้ำแข็งลดน้ำแข็งมันลดไม่ได้ <laughs> อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับ ในดวงชะตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีชมพู สีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุด ในวันนี้เลยก็คือสีส้มสีหมากสุกนะ แล้วก็สีที่รองลงมาก็คือสีแดงนะครับอัญมณีก็คือบุษราคัม นะเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยนะครับถ้าคุณสอบแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างดีนะในดวงชะตา เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะเอออันนี้เอาคนไม่ดีก่อน <laughs> คนไม่ดีก็คือคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยคุณจะมีปัญหานะครับมีความเสียหาย ระวังการถูกหลอกโดยเฉพาะผู้หญิง นะครับระวังการตกน้ำตกท่าด้วยนะเออถ้าใครเขาเชิญคุณไปเดินใกล้น้ำ ให้คิดระวังไว้เลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นทีคุณตกน้ำ <laughs> ต้องระวังไว้นะ คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยสติปัญญาเป็นเลิศ มันดีมาก นะต่อให้คุณเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้เก่งมาก่อนเลย คุณมาสอบเนี่ยเหมือนโชคช่วยนะ ถึงแม้ไม่ได้เก่งมาก่อนเลย นะพอมาสอบเนี่ยเฮ้ย ผ่านเว้ยได้คะแนนดีเฉยเลย <laughs> เรียกว่าโชคลาภช่วยเออช่วงจังหวะปีนั้นมันสมองคุณก็อาจจะลื่นปื้ดลื่นปื้ดใช่ไหม สบายสบายโชคดีเจอข้อสอบที่ง่าย หรือสามารถทำได้เข้าใจได้ตอบได้ประมาณเนี้ยนะ เออในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ถือว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาคนเกิดในอังคารถือว่าคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆอย่าง ถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว ก็จะประสบผลความสำเร็จนะครับตามที่คุณมุ่งหวังไว้ ต่อมา คนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับการปวดหัวไมเกรน เหงือกและฟัน นะครับ เยื่อบุภายใน ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในดวงชะตา ถ้าใครปวดหัวมากๆเลยนะ ปวดมากๆเลยนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบบัวบก <laughs> คุณนาย ช่วยได้นะ เออ อาจารย์เคยแบบบางทีดูดวงมากอะนะ เออ เจอลูกค้าที่แบบ นะพูดรู้เรื่องบ้าง <laughs> ไม่รู้เรื่องบ้าง <laughs> มันเข้าใจยาก <laughs> เข้าใจยากจริงๆนะ ก็เลยกินยาแก้ปวดนิดนึงใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาใครเนี่ย ถ้าคุณทำงานกลางคืนถูกไหม ถ้าคุณทำงานกลางคืนเนี่ยนะ ตอนกลางวันคุณก็ต้องนอนถูกปะ แต่ถ้าคุณบอก เอ๊ะ กลางวันเนี่ย มันนอนไม่ได้สักทีนึงไม่หลับนะ เออ ตื่นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคุณลองสิ นะ กินสมุนไพรนะ ใบบัวบกนะครับ สองแคปซูลนะ คุณลอง ถ้าคุณจะนอนนะ สองแคปซูลกินไปเลย คุณจะรู้สึกหน่อยๆ อาการมันจะหน่อยๆ แบบว่าไม่อยากทำอะไรเลย เดี๋ยวมันก็หลับไปเฉยหลับปั๊บ เดี๋ยวคุณก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะ เดี๋ยวมาปลุกคุณตามเวลา คุณจะไปทำงานตอนดึกได้ นะครับ เออ ถ้าคุณอยากนอนนะนะ <laughs> อันนี้ ง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ได้อะไรมากมายหรอกนะ โอเค อันนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับ มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คุณจะมีความมั่นคง นะครับ เงินทองทรัพย์สินก็จะมีรายได้เข้ามาในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามนะครับ หรือคุณอาจจะคิดในเรื่องของการเงินความรักอยู่ประมาณนี้ก็ได้ ในดวงชะตาของคุณ นะ เพราะฉะนั้นทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตก แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวประจำวัน นะ คุณก็ดู ตามรูปดวงดาวบนหน้าจอนะครับ เห็นจันทร์ยิ้มใช่ไหมเออวันนี้มีแต่จันทร์ <laughs> นะจันทร์ทั้งสามอย่างเลยไม่พอเขียนแล้วจันทร์ยิ้มไว้ก่อน อันนี้ในดวงชะตาเนี่ยนะครับจันทร์ทับพุธช่วงตีสองยี่สิบสองนาทีก็ถือว่าคุณจะมีเสน่ห์นะ เออในดวงชะตามีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารอะไรดึกไม่นอนแล้ว <laughs> ดึกไม่นอนหรือเปล่า นะคุยอะไรกัน ต่อมาจันทร์ทับศุกร์ จันทร์ทับศุกร์เนี่ยช่วงเจ็ดโมงสิบแปดนาทีนะครับดีในเรื่องของการงานนะนะ ในดวงชะตานะครับเออในดวงชะตาการงานการเงินนะ ต่อมาจันทร์ทับเสาร์ จันทร์ทับเสาร์เนี่ยช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที นะครับจันทร์ทับเสาร์นี่ก็ระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับปัญหาทางสายตา นะครับโจรภัย ทะเลาะวิวาทอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนฝูง ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะในดวงชะตาของคุณนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนนะถามมากันถามกันเยอะเหลือเกิน เอ๊ะดาวเสาร์อาจารย์มันจะส่งผลเสียหายด้านไหนบ้าง นะ คือง่ายๆคุณจะต้องย้อน ย้อนกลับไปเนี่ย ในช่วงประมาณสามสิบปีที่แล้วเนี่ย นะสมมุติถ้าคุณตอนนี้อายุหกสิบถูกไหม คุณจะต้องนับย้อนถอยหลังกลับไปว่า สามสิบปีที่ผ่านมาตอนในในช่วงนั้นเนี่ยดวงคุณเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ จากสถิติที่อาจารย์ได้เก็บข้อมูลมานะ ถ้าในช่วงนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าดาวมันพักถอยหลัง ถ้าดาวเสาร์คุณไม่เสียนะ ถ้าดาวเสาร์คุณไม่เสียนะ คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายหรอก นอกจากคุณอาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับหรืออาจจะต้องไปผ่าตัด นะผ่าถุงใต้ตาหรืออาจจะไปแบบรักษาพยาบาลนะไม่ต้องเขาแบบมีเลือดตกยางออกเลยนะรักษาผ่าตัดประมาณนี้ นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าดวงชะตาใครเนี่ยเป็นกาลากีถ้าเสาคุณเป็นกาลากีนีเนี่ยนะ โอ้ยคุณต้องระวังให้มากเลยไม่ควรไปไหนเลยนะ คุณต้องอยู่นิ่งกับที่นะครับสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ให้ดีที่สุด นะคุณต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเลยในช่วงนั้นเนี่ย นะครับตั้งแต่ตั้งแต่ประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือนกรกฎาคมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะให้คุณไปดูในคลิปอ่ะในคลิป อี พี สอง นะที่จะได้ทำไว้ นะครับประมาณสิ้นเดือนน่าสิ้นเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงประมาณเดือนพฤศจิกายน ปลายปลายพฤศจิกา นะครับพอหลังจากนั้นแล้วดาวเสาร์ก็จะเริ่มค่อยๆเดินหน้า นะครับเหมือนกับว่าค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมีกำลังเดินหน้าขึ้นไป ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ทุกคนรอดพ้นปลอดภัยนะอย่าคิดมาก นะครับเสาร์ส่งผลกับคุณเนี่ยมันทุกราศี ในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป นะครับคือมันจะสั่นสะเทือนทุกราศีเลย นะครับนะแต่ว่าถ้าเสาร์คุณดีไม่มีปัญหาอะไรมากมายหรอก นะครับอาจจะมีเกณฑ์การไปผ่าตัดนู่นนี่นั่นในเรื่องของสุขภาพอะไรก็ว่าไป นะเออแต่คุณก็ต้องไปย้อนดูว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเนี้ย คุณช่วงนั้นเป็นอย่างไรดีไม่ดีนะครับ โอเค <coughs> เพราะฉะนั้น อันนี้พูดถึงไหนเนี่ย <laughs> บอกไปเลยใช่ไหมเออมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษดวงคุณในเรื่องของการงานในวันนี้ก็ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับ ส่วนการเงินจะต้องขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองถึงจะดีนะ ในด้านของความรักคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ดวงคุณให้ระวังบริวารอาจจะมีเกณฑ์การผับผับเปลี่ยน นะเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าไม่นิ่งนะต้องระวังบริวารด้วย ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานวันนี้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไร จะมีรายได้มีเงินมีทองเข้ามานะครับส่วนในด้านของการเงินเนี่ย อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง นะครับการเงินของคุณดีสำหรับคนที่เดินทางติดต่อเจรจา จะประสบผลความสำเร็จ นะ แล้วก็ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยดาวคู่วันนี้ ก็ถือว่าดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่าคุณจะเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรี เจ้ายศเจ้าอย่างในดวงชะตาของคุณ นะในด้านของการเงินการทองในอิทธิพลดาวพุธก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง ต้องระวังในเรื่องของการเงินให้มาก นะครับในด้านของการงานดีเลิศประเสริฐศรีประสบผลความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของ ความรักก็ดีด้วย ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับในดวงชะตาระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือปวดหัวไมเกรนประมาณนี้ นะอย่างที่อาจารย์บอกคุณนะครับถ้าคุณปวดหัวก็ น้ำเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินเจริงเนี่ยคุณก็โทรไปสอบถามข้อมูลได้นะครับลองสั่งซื้อมา เออลองดูสุขภาพร่างกายคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับแต่ก็จะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎดวงชะตาของคุณในวันนี้คุณจะคิดมาก กรกฎคุณจะคิดมาก คิดอะไร คิดไป คิดว่าอาจารย์บอกคุณเลย เออแหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกรกฎแต่ถ้าดาวเสาร์มันก็เรื่องคู่ใช่ไหม คือมันง่ายๆนะ ต่อให้รักกันมากรักกันที่สุดก็เลิก เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ ก็ไปทำใจนะแล้วแต่ว่าจะเป็นอย่างไร นะครับจะจะเลิกแบบอย่างไหนก็แล้วแต่นะ ในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพอารี ฉะนั้นดวงชะตาคุณก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับในด้านของการงานอังคารในวันนี้ก็ถือว่าดีมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือการงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าดาวการงานศุกร์ก็เป็นอาริอยู่ มีปัญหาอุปสรรค นะครับแต่อีกไม่นานเดี๋ยวคุณก็จะดีขึ้น ใจเย็นๆอดทนรอนิดนึงในเรื่องของการงานนะครับส่วนการเงินก็มีเกณฑ์รายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ มีรายจ่ายมากนะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ถือว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารจะประสบผลความสำเร็จ หรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์หรืองานเกี่ยวข้องกับการเดินทางจะประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแต่ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคลาภมากนัก สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณคิด เป็นปัญหาหรืออุปสรรคหรือคิดในสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมให้คุณเลิกคิดได้เลยมันจะมีปัญหาตามมาในภายหลังส่วนในด้านของ การเงินบอกยัง แต่เงินก็ต้องขยันนะนะขยันในการหาถึงจะดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์เนี่ยก็อยู่ในภพพันธุ วันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคซึ่งซึ่งคุณจะต้องแก้ไขให้มันดีขึ้นแต่คุณก็อาจจะคิดมากนะนู่นนี่นั่น นะส่วนในด้านของการเงินก็ถือว่าคุณได้เงินนะนะประสบผลความสำเร็จนะครับ ความรักก็ดีอยู่ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในวันนี้การงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ดีเลิศประเสริฐศรีจะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในครอบครัวของคุณนะครับ เออก็ดีนะแต่ว่าให้ระวังเพื่อนเพื่อนอาจจะไว้ใจไม่ค่อยได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยคุณจะมีความยุติธรรม มีเหตุมีผล นะครับนู่นนี่นั่น นะออกสื่อสังคมบ่อยๆจะดีคุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นคนที่มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์รู้สึกว่าคุณจะมีชื่อเสียงมีเครดิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในด้านของการเงินเนี่ยคุณทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะประสบผลความสำเร็จแต่ก็จะมีรายจ่ายรออยู่ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยดาวเยอะนะ มีทั้งพุธ ทั้งจันทร์ทั้งเสาร์ ทั้งศุกร์ นะ เอาก็รวมพลูโตไปด้วยแล้วกัน นะมันก็กลายเป็นขบวนการ Power Ranger เออเพราะฉะนั้นเนี่ย นะแสงอาทิตย์อยู่ไหน <laughs> เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะก็ต้องอดทนนะครับแต่ทั้งมีอาจจะมีทั้งเรื่องดีไม่ดีก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่า ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ยังไม่พูดดีกว่ารอให้ถึงเวลาก่อนเดี๋ยวค่อยพูดนะในเรื่องของการงานของคุณในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากจะประสบผลความสำเร็จ นะครับส่วนในด้านของ ความรักไม่ค่อยดีมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันต้องใจเย็นนิดนึง นะส่วนการเงินก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดวงชะตาของคุณถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภนะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรระวังสุขภาพร่างกายนะครับการงานก็ถือว่าดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> มีนราศีมีนวันนี้ดวงคุณไม่ค่อยดีไม่ควรเสี่ยงโชคลาภมากนัก นะครับในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยก็ไม่ควรคาดหวัง แต่ก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะครับในดวงคุณเนี่ย การงานบอกไปแล้ว นะต้องระวังค่อยเป็นค่อยไปส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ ในดวงชะตาของคุณ นะครับโอเคนี่ครบนะนะต่อมามาถึง จะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะพยายามไม่เกินยี่สิบนาทีนะ เออเกินทุกทีเลย แหม ชึบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบ ใบที่สอง ชึบ ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเจ๊กโง่ซาสีโง่ชีป่วยพ่อจับใบที่หนึ่งของที่คุณได้ครับ ได้ The Emperor นะครับ คุณก็มีโอกาสที่ดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งนะ มีความมั่นคงด้านการงาน การเงินก็ถือว่าได้เงินจากงาน นะครับ ในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของความรักก็จะมีความคิดถึงซึ่งกันและกันนะ ต่อมา คนเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ครับ เก้าถ้วย นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เนี่ย คุณจะมีโอกาสที่ดี ถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจร้านอาหารขายของนะครับอุปโภคบริโภค เช่นร้านค้าร้านมินิมาร์ทเป็นต้นนะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ถือว่าเรื่อยๆ มีรายรับรายจ่ายเข้ามานะครับ แต่คุณก็ยังมีความเขาเรียกว่าการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยอยู่บ้าง ในเรื่องของความรักของคุณระมัดระวังรักซ้อน หรืออาจจะมีพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาติดพันคุณนะนะ ในดวงชะตา ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ครับ The Moon นะดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้น ดวงของคุณเนี่ยขอให้เชื่อมั่นในเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณ อย่าใจร้อนวู่วามต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี นะครับ คุณอาจจะมีเกณฑ์การถูกกลั่นแกล้งเรื่องการงานได้ ในเรื่องของการเงินอาจจะถูกโกงเงินนะครับ ต้องระวัง ในด้านของความรักคุณจะต้องมีสติและมองโลกแห่งความเป็นจริงนะ คนโสดบางคนก็อยากที่จะมีคู่มีแฟนก็เป็นธรรมดา นะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วทั้ง สิบสอง ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ